โควิดวัคซีนนะ หาได้ที่วอลมาร์ทนะคะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาฉีดวัคซีนกันนะคะ เป็นวัคซีนของไฟเซอร์นะคะ คือที่ Canada เนี่ย เราสามารถหา ฉีดวัคซีนได้ง่าย ๆนะคะ โดยไปติดต่อที่ร้านขายกับข้าวของฝรั่งนะ เช่นร้านวอลมาร์ทนะ คือร้านขายกับข้าวของฝรั่งเนี่ยคล้ายๆกับเทสโก้โลตัสบ้านเราค่ะ คือทุกร้านเหล่านี้จะมีร้านขายยาอยู่ข้างในทุกร้านนะคะ เราสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ฟรีนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะคะ ค่ะมาถึงตรงส่วนที่เห็นนี้คือส่วนของร้านขายยาในร้านวอลมาร์ทนะคะ เขาก็จะมีป้ายประกาศไว้นะคะว่าเขา we are currently accepting walk-in นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเดินเข้าไปแล้วก็ถามเขาให้เขาฉีดได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องทำการนัดหมายล่วงหน้านะคะ ซึ่งดีมากเลยนะคะ ค่ะส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมมานะคะก็คือ healthcare card นะสำหรับคนที่เป็น resident หมายถึงว่าเป็น PR resident PR card หรือว่าเป็น citizenship จะต้องมี healthcare card นะคะ ส่วนในส่วนของนักท่องเที่ยวนะ เราคิดว่าน่าจะต้องใช้หนังสือเดินทางแค่นั้นนะคะ หรือว่าพาสปอร์ตนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Walmart นะคะ
กำลังมา ฉีดยาไฟเซอร์ ฉีดวัคซีนโควิดไฟเซอร์นะคะ ใช้แค่บัตรกับ Healthcare Card ก่อนฉีดเขาก็จะให้กรอกแบบสอบถามก่อนนะ แบบสอบถาม หลังจากที่เรา กรอกแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะให้เรารอประมาณ10นาทีนะระหว่างนี้เราก็จะเดินช้อปปิ้งหรือไปไหนก่อนก็ได้สัก10นาทีแล้วเราค่อยกลับมาประมาณว่าเหมือนเขาเตรียมวัคซีนเตรียมอะไรนะ เสร็จแล้วจ้าวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ได้แล้วจ้า จาก Walmart Canada นะคะ ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ แค่มี Healthcare Card ใช้แค่ Healthcare Card แล้วก็ พาสปอร์ตหรือไม่ก็ PR Card ฉีดเสร็จก็มาเดินช้อปปิ้งต่อได้ รอดูอาการสัก10-15 นาทีนะฮะเผื่อมี side effect อะไรอย่างเงี้ย